กับปกนะคะ นี่คือปกพี่ดา เป็นลักษณะปกด้านเดียวนะ มีห้าเหลี่ยมนะคะ อันดับแรกเราจะรีด อันนี้คือด้านกาว ด้านกาวคือด้านโชว์ อันนี้คือด้านที่เราเย็บกลับ นะคะ เราจะรีด พับมาด้านที่ไม่มีกาว รีดให้รอยเย็บมันขึ้นมานิดนึงนะคะ ไม่ได้ตรงสันรอยเย็บพอดีนะ รีดเสร็จใช้เหล็กทับทับ นะคะ รีดทุกมุมเลย เหตุที่เราต้องรีดก่อนกลับนะคะ เพราะว่ากลับออกมามันจะกลับง่ายกว่านะคะ ถ้านักเรียนไปกลับเลยอะค่ะ ผ้ามันจะออกมาไม่หมด นะคะ ทำให้มุมปกไม่สวย ใช้เหล็กทับนะคะ เพื่อน็อกผ้าให้เรียบนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้เห็นไหมคะ มันจะโค้งนิดนึง เราต้องขีบตรงนี้หน่อยนะคะ น้องนุ่นแทงๆให้คุณหน่อย เพื่อให้มันไม่ฝืนเกณฑ์ผ้านะคะ แล้วก็รีดพับมา ถ้าไม่มีเตารีดไอน้ำใช้รีดธรรมดาก็ได้นะคะ แต่จะต้องใช้ความร้อนที่ร้อนหน่อยหนึ่ง เนี่ยพอเอาเหล็กทับปุ๊บอยู่เลยนะคะ ด้านนี้ด้วย
อะไรนะของเอว ไอตัวที่หนูไอชุดไอ้นี่ไง หนูก็ทำของเองเหรอ อ๋อ มันไม่กล้า
พอเรารีดครบแล้วนะคะ เราก็จะกลับออกมา
ได้
เวลากลับนะคะ ใช้นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือนะคะ
ไม่เห็นนะที่ครูลง
จับ ลักษณะนี้ เอาหัวแม่มือสอดไปข้างใต้ แล้วนิ้วชี้จับข้างบน แล้วก็พลิกออกมา
ตอนนี้
เห็นไหมคะ มันจะเป็นมุมสวยนะคะ
ตอนนี้
จับอย่างนี้ทุกมุมเลย
วะ
จับอย่างนี้ทุกมุมเลย แล้วก็พลิกออกมา เนี่ย ไม่ต้องใช้เข็มสะกิดเลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ ถ้าสังเกตมันจะพับกันสวย ตะเข็บไม่ต้องเจียนทิ้งเลยนะคะ บางครั้งการเจียนตะเข็บทิ้งอะค่ะ จะทำให้ ผ้ามันเหลือน้อยใช่ไหม ปกมันจะไม่ทนนะคะ
ไอ้นั้นตรงข้างล่างที่เราบอก
เนี่ยค่ะ แล้วก็รีด
อันไหน
ด้านหน้าก็จะเหลือมาด้านหลังนิดนึงแบบนี้
แยกชิ้นกัน
เนี่ยค่ะ ด้านหน้าก็จะเหลือมาด้านหลังนิดนึง ทำให้ปกเราชิ้นในก็จะได้ไม่แลบออกไปด้านหน้า แต่ตรงมุมมันจะพอดีกันนะคะ ไว้ เนี่ยค่ะ เพียงแค่ใช้มือสะกิดนะคะ มุมปกก็จะออกมา นี่ค่ะ เราก็จะได้ปก เห็นไหมคะ มุมแหลมทุกมุม อันนี้คือด้านในนะคะ ด้านนอกก็จะสวยงามแบบนี้ เห็นไหมคะ